กรรมชรูปที่เป็นถ้าเรียกกรรมชรูปนี่เรียกแบบกลางๆถ้าไปแยกประเภทอย่างนี้เขาเรียกว่าอกุศลกรรมชรูป ของพวกอบายสัตว์ เริ่มเห็นนี่ยัง ย้อนมาดูพวกเราบ้างแต่นี้ ประสาทของพวกเรากรรมชรูปของพวกเรา พวกเรามีจักขุประสาทไหม มีไม่มีมีสองข้างเลยใช่ไหมจักขุประสาท มีโสตประสาทไหม มีชิวหาประสาท มีฆานประสาทประสาทจมูกชิวหาประสาทประสาทลิ้นกายประสาททั่วกายราชกายเลยมีหัวใจไหม มีหัวใจด้วยมีชีวิตรูปด้วยสรุปคือ กลุ่มนี้เขาเรียก กรรมชรูป ของมนุษย์ กรรมชรูปที่เกิดขึ้นในกระแสชีวิตของพวกเราแต่ละขณะเกิดดับอยู่ในขณะนี้เป็นกุศลกรรมชรูปหรืออกุศลกรรมชรูป รีบตอบเลยเป็นกุศลกรรมชรูปหรืออกุศลกรรมชรูป ไหน เป็นกุศลใช่ไหม ถามต่อ ถ้า คนเป็นมะเร็งสมมติ เป็นมะเร็งที่ตาบ้างที่หูบ้างที่ไหนก็แล้วแต่เถอะ ในขณะที่เป็นเนื้อร้ายและเป็นมะเร็งมาแทรกเนี่ย ในกระราชกายเกิดขึ้น ไอ้ตัวเนื้อร้ายหรือเนื้อมะเร็งทั้งหลายหรือว่าก้อนเนื้อทั้งหลายหรือตัว ความไม่ดีทั้งหลายที่เกิดในรูปขันธ์เนี่ยอย่างนั้นเนี่ย ถือว่าเป็น อกุศลกรรมชรูปไหม มาเกิดแทรกในตัวมนุษย์ไหม ใครว่าใช่ยกมือที่ ใครว่าไม่แน่ใจ ใช่ไหม แปลกนะ มันใช่ไหม บางคนมันมี ใช่ไหมบางคนโอ้โหมะเร็งมันกินตาบอดเลยนะ ใช่ไหมล่ะ เล่นจักขุประสาทพังเลยนะ และไอ้เนื้อร้ายที่มันมาทำลายจักขุประสาทตรงนั้นน่ะใช่ตัวอกุศลกรรมชรูปมันมาแทรกกุศลกรรมชรูปไหม ใช่ไหมควรจะเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้ย้อนกลับกันล่ะ จักขุประสาทของสุนัขนี่เกิดจากอะไร อกุศลกรรมชรูปที่จักขุประสาทเขาดีๆที่ไม่มีโรคอ่ะ อันนั้นก็เป็นกุศลกรรมชรูปหรืออกุศลกรรมชรูป ฮะ เขาก็ยังเป็นอกุศลกรรมชรูปอยู่ทำไมไม่มีโรคร้ายอ่ะ ตาดีมากเลยมองไกลด้วยไกลกว่าตามนุษย์อีก สรุปแล้ว ถ้าสมมตินะว่า สุนัขตัวนั้นเป็นมะเร็งที่ตาเหมือนกันสมมตินะสมมติแล้วก็มีเนื้อร้ายเกิดขึ้นตรงนั้นเราจะบอกว่าไง อกุศลแทรกอกุศลหรือ เรียกยังไงดีอ่ะ งั้น เรื่องความคิดของเราเริ่มมีปัญหานิดๆแล้วนะเนี่ยใช่ไหม คืออย่างนี้ กรรมชรูปเนี่ยเวลาอกุศลกรรมมันให้ผล ให้ผลแก่มนุษย์สมมติในมนุษย์ก่อนนะ ไม่ใช่ไปเขาไปสร้างอกุศลกรรมชรูปมาแทรกนะ มาแทรกในตาในหูในจมูกในกายหรือในหัวใจของมนุษย์ ไม่ใช่อย่างนั้น เวลาอกุศลกรรมมันให้ผลเนี่ย สมมุติว่าอกุศลกรรมมันให้ผล มันมาทำให้ตัวดินน้ำไฟลม ที่เกิดจากกรรมจะเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมมันวิปริตผิดเพี้ยน มันทำให้วิปริตผิดเพี้ยนแต่มันไม่ได้ไปแทรกอกุศลกรรมชรูปหรือกุศลกรรมชรูปมาแทรกนะมันก็เป็นกุศลกรรมชรูปนั่นแหละ แต่เมื่อมันมาทำหน้าที่ทำให้ดินน้ำไฟลมในร่างกายของกระแสมนุษย์เนี่ยมันผิดเพี้ยน วิปริตผิดเพี้ยนขึ้นมามันก็เลยทำหน้าที่บกพร่อง เมื่อบกพร่องขึ้นมา อันนี้สมมุติว่าเกิดจากกรรมนะ เพราะว่าเหตุปัจจัยมันไม่ใช่แค่กรรมอย่างเดียวเกิดจากจิตก็ได้เกิดจากอุตุก็ได้เกิดจากอาหารก็ได้ เหตุปัจจัยตรงนั้นมนุษย์อาจจะรู้ชัดหรือไม่ชัดนั่นว่ากันอีกทีพอมองเห็นไหม ไม่ได้ไปแทรก อย่าไปเข้าใจว่ามันมีกรรมมชรูปที่เป็นอกุศลมาแทรกกรรมมชรูปที่เป็นกุศลมันเกิดปนกันอยู่ไม่ใช่อย่างนั้น มันก็เป็นตัว กรรมมชรูปที่เป็นกุศลนั่นแหละเมื่อดินน้ำไฟลมทำหน้าที่วิปริตผิดเพี้ยนมันก็กลายเป็นวิปลาสมันก็กลายเป็นผิดพลาดขึ้นมากลายเป็นความเสียหายเกิดขึ้นมาในกายของมนุษย์นั้นๆ เอาละตรงนี้ต้องการชี้เราเห็นว่าตัวกรรมเนี่ยเป็นนามธรรม ตัวผลเป็นรูปธรรม ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม นามเนี่ย เขาจึงไม่เรียกว่าตัวจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทและตัวหัตถยวัตถุ ตัวชีวิตรูปทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ในกระแสรูปธรรมทั้งหลายเหล่านี้จึงไม่เรียกว่าวิบาก เพราะมันไม่ตรงกับนาม มันไม่ตรงกับเหตุเหตุเป็นนามธรรม ผลเป็นรูปธรรม ได้ ถ้าเหตุเป็นนามธรรมวิบากเป็นนามธรรมนี่ชัดเลยเช่นตัวจักขุประสาท ของมนุษย์ เป็นผลของ กุศล เจตนากรรมที่ในมหากุศลจิต8อย่าลืมนะเจตนากรรมที่ในมหากุศลจิต8ดวงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดวงใดดวงหนึ่งนะที่ให้ผลทำให้เราได้ประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกายและได้หัตถยะได้ชีวิตได้ภาวะความเป็นหญิงเป็นชายเป็นต้น ตรงนี้ก็คือเจตนากรรมที่ในมหากุศล ไม่ใช่เจตนากรรมที่ในโลภะโทสะโมหะ ที่แต่งทำให้เราได้ รูปธรรมเหล่านี้เกิดขึ้น ทีนี้ไอตัวกรรมชรูปที่เราได้มีคุณภาพเหมือนกันหรือต่างกัน เหมือนหรือต่าง ต่าง เราได้กรรมชรูปที่มีคุณภาพเท่ากันหรือไม่เท่า จากกุปศาสตร์ของคนดีบางคนดีบางคนไม่ดีใช่ไหม บางคนชัดเจนบางคนไม่ชัดเจนบางคนมีคุณภาพแย่คุณภาพด้อยคุณภาพปานกลางอะไรก็แล้วแต่อันนั้นมาจากกำลังของเจตนากรรมที่ในมหากุศลไม่เท่ากัน เมื่อคุณสร้างเหตุไม่เท่ากัน คนจึงได้ตัวกรรมชรูปเหล่านี้ที่มีคุณภาพที่แตกต่างกันออกไปมันสมควรไหม สมควรกับอะไร สมควรแก่เหตุสมควรแก่กรรมที่คุณทำฉะนั้นเวลาเจอคนที่มีจักขุประสาทที่มีคุณภาพแย่ๆเราควรวางท่าทีทางใจกับเขาว่า วางท่าทีว่ายังไงดี
เป็นลูกกรรมมั้งคะอาจารย์
สมควรแล้วได้ไหมใช้คำว่าสมควรได้แล้วไหม
สมควรเป็นลูก
ต้องใช้คำว่า ถ้าไปบอกว่าสมควรแล้วสมน้ำหน้าสมมติไงนะขออภัยนะ อย่างนี้เป็นบาปไหม ต้องบอกว่าสมควรแก่เหตุที่คุณทำมาแล้ว สมควรจริงๆเหมือนจากกุปศาสตร์ที่เราได้ก็สมควรแก่กรรมที่เราทำมาเราจึงได้คุณภาพแบบนี้ บางคนเนี่ยอดีตกรรมสั่งสมมาไม่ค่อยดีแต่ปัจจุบันกรรมโอ้ยดูแลอย่างดีเลย เลยสร้างเหตุปัจจุบันดีเขาก็ประคองเขาได้นะ ประคองเขาได้ระดับหนึ่ง อย่าง ย่ามาเนี่ย โอ้ยต้องประคองทุกตัวเลยตอนนี้ <laughs> ทุกตัวเลยอ่ะต้องประคองโอ้โห ไม่พอไปดูอะไรมากๆแต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้เลยนะแต่ก่อนไม่นึกประมาทมากดูอะไรเร็วมากสายตาดีมากปุ๊บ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  หูฟังอะไรก็ดีจมูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มต้องดูแลเต็มที่ ที่ดูแลเต็มที่เพราะอะไร เพราะต้องการประคองเพื่อจะให้ได้กุศลให้มากที่สุด มันเป็นผลของกุศลกรรมแล้วแต่มาสร้างเหตุใหม่ แต่ก่อนเราสร้างเหตุเพื่อจะทำให้เราได้ตาใช่ไหม เราเอาตามาสร้างเหตุใหม่ เอาจากกุปศาสตร์เนี่ยเราได้จากกุปศาสตร์มาด้วยกำลังของกุศลกรรมแล้ว ต่อไปเนี่ยแต่ก่อนเราชอบมองในสิ่งที่มันเป็นบาป ชอบมองไปทั่ว แต่ตอนนี้ตั้งหลักไว้ว่า จากกุปศาสตร์ที่มีเนี่ยเอาไว้รับสี ที่เกี่ยวกับพระรัตนตรัยให้มากที่สุด หรือว่าจะไว้เพ่งก็เพ่งพวกปฐวีกสิณบ้างใช่ไหมอาโปกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณ โอทาตกสิณเป็นต้นบ้างหรือเอาไว้เพ่งพุทธรูปหรือเพ่งโบสถ์วิหาร เอาไว้มองพวกนี้เอามองอะไรก็ได้มันเป็นกุศลให้มากที่สุดเพื่อจะได้เป็นปัจจัยแก่การไม่มีตา ไม่มีจักขุประสาทก็คือดับมันให้ได้เนี่ยก็เลยนั่งคิดว่าโอ้โหเราจะต้องเอาจักขุประสาทไอ้ตัวกรรมชรูปที่เกิดจากกุศลกรรมเนี่ยมาสร้างเหตุใหม่ถ้ายังต้องมีตาต่อไปขอมีตาที่มีคุณภาพดีๆที่สุดในการที่จะมามองเห็นพระรัตนตรัย ได้เป็นปัจจัยแก่การลงสู่ใจสภาพจิตใจเราได้แข็งแรงมั่นคงในพระรัตนตรัย เราจะไม่เอาตาไปมองสิ่งที่มันไร้สาระอีกแล้วเนี่ยคิดงี้ตลอดนะแต่ก่อนเราชอบไปมองสีที่สวยๆ ชอบไปมองอะไรเพลินๆมองภูเขามองแม่น้ำมองสัตว์เดรัจฉานโอ้ชอบไปมองดูปลาดูนกดูอะไรเงี้ยโอ้ตอนนี้ไม่เอาละ ถ้าจะมองหรือจำเป็นต้องมองสิ่งเหล่านี้ก็วิจัยลงสู่อริยสัจให้ได้ให้เร็วที่สุดว่างั้นเถอะ แต่ไม่จำเป็นจะไม่ให้บาปมันให้ผลทางทวารตาจะใช้ตาไปมองสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วเกื้อหนุนมองแล้วได้เห็นพระรัตนตรัยเงี้ย อันนี้แปลว่าเริ่มแล้ว แม้กว่าจะใช้ตาเป็นแย่เลย ใช่ไหมแต่ก่อนโอ้ได้ตามาแล้วก็เที่ยวไปดูอะไรมาก็ไม่รู้ เยอะแยะหมด ไปดูนกดูน้ำดูปลาดูอะไรพวกอบายสัตว์ แล้วก็จำแม่นไงเรื่องอบายสัตว์นี่นะเข้านะเข้ามันจะมาไงนี่กรรมมันมาไปเสร็จเรียบร้อยเลยนี่ ถ้าใกล้ตายแล้วปลามาโผล่ปรากฏได้ทำไงก็ไปเกิดเป็นปลาใช่ไหม ยุ่งเลยนะงานเนี้ย นี่เป็นต้น นี่ก็คืออะไรมนสิการใหม่ใส่ใจใหม่ ว่าได้จักขุประสาทมาแล้ว งั้นตัวจักขุประสาทเป็นตัวกรรมชรูป เป็นทุกขสัจ เป็นกุศลกรรมชรูปใช่ไหมมาจากเจตนากรรมที่ในมหากุศล มาจากเจโสตประสาทของเราอ่ะ ก็มาจากเจตนากรรมที่ในมหากุศล ได้โสตประสาทมาตอนนี้ระหว่างฟังเสียงพระธรรมกับฟังเสียงที่เป็นอธรรมเนี่ยเสียงพระสัทธรรมกับเสียงของอสัทธรรมเนี่ยอันไหนฟังมากกว่ากัน ฟังเสียงพระธรรมโอ้งี้ค่อยชั่วแล้ว โอ้แต่ก่อน แม่หู นึกถึงโยมแม่มาฟังธรรมไม่ได้เลยเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม ฟังไม่เป็นประโยคแล้วฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ก็อยู่กับตาก็ไม่ค่อยดีเลยหูก็แย่เอาสิแต่เนี้ยทำไงเนี่ย ถ้าตากับหูพังไปก็ไม่ต้องพูดกันแล้วแต่เนี้ย ก็อยู่ตามยถากรรมเลยแต่เนี้ยใช่ไหมล่ะนี่หูเป็นปัญหามาก เนี่ยคนที่ยังมีตาดีอยู่รีบเสียคนที่ยังมีจักขุประสาทดีโสตประสาทดี เอามาทำกุศลให้เยอะเอามาเกื้อกูลต่อการทำบุญให้มาก เหลือเวลาน้อยมากใช่ไหมเวลาน้อยมาก บางคนต้องไปผ่าไปตัดไปดูแลโอ้โหถ้ามันเกิดหนวกขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะเนี่ย ยุ่งเลย หูหนวกแล้วจะฟังนะเราไปอาศัยคนอื่นได้ไหมเขียนก็จะไม่ค่อยได้แล้วทีนี้ อ่านก็จะไม่ค่อยได้แล้วอ่านแป๊บเดียวก็ปวดตาแล้วตาหูไปแล้วแล้วถามว่าโยมจะซื้อ โอกาสบรรลุธรรมไม่มีเลยทีนี้โอ้เสียดายมากยังไงยังไงก็อวัยวะส่วนอื่นมันจะหายไปก็เอาตาเอาหูไว้ก่อนบอกโอ้โหเอาตาเอาหูไว้ ใช่ไหม นี่เป็นต้น
ตาสำคัญ
เนี่ยนั้นตัวกรรมชรูปเนี่ยมันมาจากเจตนากรรมที่ในมหากุศลนะของพวกเราเนี่ยนะ เจตนากรรมที่ในมหากุศลตกแต่งกรรมชรูปให้กับเรามา ทีนี้เมื่อเราได้จักขุประสาทแล้วก็ได้ตัวจักขุวิญญาณมาด้วย ได้โสตประสาทมาแล้วก็ได้โสตวิญญาณมาด้วย ได้ตัวฆานประสาทก็ได้ชิวหาวิญญาณมาด้วย ฆานวิญญาณมาด้วยได้ชิวหาประสาทก็ได้ชิวหาวิญญาณมาด้วยได้กายประสาทมาแล้วก็ได้อะไร กายวิญญาณมาด้วยพอได้หัตถยะมาแล้วก็ได้มโนธาตุ แล้วก็มโนญาณธาตุเป็นที่อาศัยมาด้วยโอ้พ่วงมาเต็มไปหมดเลยทีนี้ เนี่ยในบรรดาตัวจักขุประสาทะโสตประสาทะฆานประสาทะชิวหาประสาทะกายประสาทะตัวหัตถยะไอตัว6ตัวเนี่ยเป็นที่อาศัยให้เกิดของ วิญญาณธาตุหรืออาศัยจิต นั้นจิตที่เป็นวิบากทั้งหลายก็อาศัยกลุ่มรูปธรรมเหล่านี้เกิดขึ้น อันนั้นเป็นวิบากของกรรม ของเจตนากรรมในอดีต ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ พอเราได้จักขุประสาทที่เป็นกุศลได้มาแล้วนะ แต่ในขณะเดียวกันคือไอ้จักขุวิญญาณเนี่ยเป็นผลของบาปก็อาศัยเกิดด้วย จักขุวิญญาณที่เป็นผลของบุญก็อาศัยเกิดด้วย พอได้โสตประสาทมาปุ๊บได้กรรมชรูปที่เป็นโสตประสาทมาปุ๊บได้โสตวิญญาณที่เป็นผลของกุศลด้วยผลของอกุศลด้วยนี่มันมาอย่างนี้นะ มันมาอย่างนี้ฉะนั้นจึงบอกว่าเรารับผลบุญผลบาปตลอดเวลาเลยทั้งทวารตาหูจมูกลิ้นกายแม้ทางใจเนี่ย รับตลอดเลยนะ ในชีวิตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ระหว่าง ทวารตาเราเนี่ยที่ไป เป็นกุศลจักขุวิญญาณกับอกุศลจักขุวิญญาณเนี่ยอันไหนเกิดมากกว่ากัน อะไร อย่างไหนเกิดมาก โดยมากบาปเกิดมากด้วยนะ แม้ฟังเสียงอ่ะ สมัยก่อนเราก็ชอบดูหนังฟังเพลงใช่ไหมบุคคลบางคนนะ ดูหนังฟังเพลง ฟังเสียงคนขัดแย้งกันทะเลาะกัน เสียงคนด่าทอกันอันนี้มันมักจะมาเสียงพวกนี้แหละ นานๆจะได้เสียงพระธรรมแล้วไม่อยากฟังด้วยนะบางที ตอนเด็กๆนี่มันเป็นขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ ใจเราเนี่ยไม่ค่อยอยากเอามาคิดถึงคำสอนหรอก คิดเรื่องอื่น เสียหายมาก นี่ได้แล้วนะว่ากรรมชรูปของมนุษย์ ถ้ากรรมชรูปของมนุษย์กรรมชรูปของเทวดาเนี่ยมาจากเจตนากรรมเนี่ยในมหากุศลจิต8แต่มันมีเจตนากรรมในรูปาวจรกุศลจิต5ด้วย อันนี้เป็นปัจจัยให้ได้ ตัว วิบากก็คือเจตนา ตัวรูปาวจรวิบาก5และพ่วงด้วยกรรมชรูปของพวกรูปภพด้วยว่างั้น อันนี้เป็นการกล่าวโดยอ้อมนะ โดย